สุดยอดครับสุดยอดเสียงเสียงเสียง
จากไปสวีวีวี ถ้าบุญเขามีคงจะได้เจอกัน จากไปตั้งแต่วันตีห้าวันตีห้าเดือนกันยายนพศสองสี่เก้าเก้าพศสองสี่เก้าเก้า เจ้าที่อ่องใจเด้อให้ปาเสื้อคือกระดงปัดขาว เจ้าที่อ่องในแม่สาวบ้านแต่กี่สังขยา
สาวบ้านแต่กี่สังขยา
จดหมายไปสองฉบับ ได้ฮับหรือเปล่าคนดี จากไปสวีวีวี จากไปสวีวีวีถ้าบุญฉันมีคงจะได้เชยชมถ้าบุญฉันมีคงจะได้ชมเชยเพียงสามนกกระมันทองยุงทองมันมาห้องไหววอนจากไปสวีวีวี จากไปสวีวีวีถ้าบุญเขามีคงจะได้เจอกัน ถ้าบุญเขามีคงจะได้เจอกัน สายันตะวันแหล่แหล่เอ้าสาวบ้านแต้ขี่รถสักยาน ขี่ไปทุกถิ่นสถานขี่ไปทุกถิ่นสถานขี่รถสักยานไปกับสักไหมเธอขี่รถสักยานไปกับสักไหมเธอ
เสียใจมาอยู่ไกลไปหน่อย ลุยอ้อยไปจนป่าสนลอย ขี่ไปจนหัวเขาเหนื่อยอ่อน ขี่ไปจนหัวเขาเหนื่อยอ่อนป่าสนลงเกษตรสมบูรณ์
สามนกกระมันทองยุงทองมันมาห้องไหววอนจากไปสวีวีวี
จากไปสวีวีวี
ถ้าบุญเขามีคงจะได้เจอกัน
ถ้าบุญเขามีคงจะได้เจอกัน
เพียงสามนกกระมันทองยุงทองมันมาห้องไหววอนจากไปสวีวีวี จากไปสวีวีวีถ้าบุญเขามีคงจะได้เจอกันถ้าบุญเขามีคงจะได้เจอกัน
เสมือนหนึ่งพ่อพญาแลท่าน บ่งบอกลูกหลานว่า ความอุดมสมบูรณ์ความเจริญรุ่งเรืองจะเกิดกับแผ่นดินนี้แผ่นดินเมืองชัยภูมิ
ชัยภูมิที่ตั้งของเมืองคนดี อนุสาว
อ๋อ อ๋อไม่อ่ะ โอ้ยังบ่เข้าไปว่าทันได้บ่ เอ้ามาหยัง
ไม่ไม่ให้เข้าไปแล้วค่ะหมดหมดเวลาสื่อมวลชนแล้วเขาไม่ให้แล้ว
อ๋อเขาไม่ให้เขาไปแล้วเหรอ
เขาไม่ให้เข้าไปแล้วค่ะ
เอ้า เจ้ามาหยังอ่ะ โอ้บ่ มาอยู่ไสมาอยู่ไส ใกล้ใกล้ๆก็มาบ่ ฮะ แค่เดียว เจ้าเจ้าเข้ามากับไผ เพิ่นล่ำบ่ก็ถามเรื่องคนใดบ่ จังไหนสบายดี บ่ เดี๋ยวคอยว่าสิย่างไปไทยอีกนิดหน่อย ติดตาม YouTube เด้อ YouTube ไหม บ่ YouTube ไหมเจ้าเห็นไป ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวก็ติดตามนะ
เห็นเจ้าอยู่ใน
เอิ้นเฟซนะเฟซคนละอันกับ YouTube
เฟซเฟซ
บ่คอย คอยเล่น YouTube บ่ หมดแล้วอ่ะ ยังมีอ่ะ
ลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลยังอยู่ดีสบายบ่
แห่งเมืองคอนั้นหนออากาศแสนดี เขื่อนลำตะเภานั้นเล่าหล่อเลี้ยงชี ผู้คนนั้นก็ใจดี บำเหน็จนรงค์ดำรงเรื่องราวมานานโบราณสถานที่บ้านป่าโค มีพระทองคำพระพันองค์ใหญ่องค์โต บ้านเรือนนั้นงามอาโอ ผู้คนนั้นเป็นไมตรี เนินสง่าเป็นที่มาไม่นานเท่าไร กราบไหว้ขอพรประชากรเป็นเศรษฐีที่กล่าวมานี้คือของดีเมืองชัยภูมิ
น้อมรำลึกความดี นักสู้ผู้กล้า เทิดคุณบูชา